ครับ
จะเริ่มกันยังไงดีครับ
ถามที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ก่อนเลยฮะมา collab กันได้ยังไงฮะ
ยังไงครับพี่เต้
ก็เป็นโปรเจกต์หาทำของวงมีนครับ จริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบวงมีนอยากจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ศิลปินที่เราแบบอยากร่วมงานด้วยนะครับมา อ่าทำ live session กันใช่ก็จริงๆเจฟเนี่ยเป็นคนแรกที่เรานึกถึงเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่จริงๆก็แบบ
ครับผม
ชอบสไตล์น้องแล้วก็รู้สึกว่า น้องแบบ เท่อะแล้ว
ครับ
เสียงเสียงโหดจัดนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ยังชอบเหมือนเดิมไหมครับ
ชอบชอบเหมือนเดิมครับ
โอเคครับ
ชอบเหมือนเดิมก็เอ่อเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า PlaywithMEAN นะครับ แล้วก็เอาเพลงของวงมีนเนี่ยแหละ จริง ๆ ก็เป็นเพลงที่ ปล่อยไปแล้ว แล้วก็อยากจะเอามา rearrange ใหม่ทำใหม่ แล้วก็เล่าแบบใหม่ อ่าในเอ่อ based on ศิลปินที่เราชวนมาใช่ครับ
ครับ
เจฟครับพอพอพี่เขาชวนทักชวนเรามาเนี่ยเราเป็นไงครับ
จริงๆจริง ๆ ก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นพี่ๆเป็นคนที่แบบเราฟังเพลงอยู่แล้วตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆพูดไม่ได้เนอะ
ไม่ไม่ไม่เด็กขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นโอเค
มันก็จึ้งนิดนึงเหมือนกันนะ
พูดพูดผิดนะ จริงๆเราเราฟังเพลงพี่ๆเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบเพลงพี่ๆเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็การแบบโอ้ได้พี่เขามาชวนแบบให้โอกาสไปร่วมโปรเจกต์ด้วยก็แบบรู้สึกว่าเออเราอยากทำอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันจะน่าออกน่าจะออกมาเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆเอ่อสำหรับผมเองแล้วก็สำหรับวงมีนเองก็ตามอะไรเงี้ยครับ
อย่างอย่างวงมีนเขามีเพลงอยู่เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยอย่างเราเวลาเรามาร่วมกับเขาเนี่ยเราจะต้องยังไงฮะเตรียมตัวยังไงกับการที่มาทำ live session
จริงๆเป็นทางวงมีน
เลือก
ใช่เหมือน
เลือกเลือกเพลงที่เหมาะกับ
ใช่
เหมือนกับว่าพอเราได้เลือกศิลปินมาแล้วก็จะมี เพลงเดิมของเราที่รู้สึกว่าถ้าเป็นศิลปินคนนี้เราจะตีความไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ตัวเขาเล่าออกมาก็จะเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืมเออ
ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าการเล่าเพลงมีนในสีสันของศิลปินแต่ละท่านที่เรามองเห็นด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็จะช่วยเลือกกันไปประมาณหนึ่งแล้วก็เขาก็จะช่วยกันทำมาเยอะเหมือนกันอย่างของเจฟเนี่ยเจฟก็ช่วย
ใช่ อืมใช่
arrange ช่วยทำแบบว่าเราได้ฟังครั้งแรกเราก็แบบอู้
ก็คือ produce ใหม่เลยเจฟ
ใช่ใช่
produce ใหม่เลย
อืม
ดีมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ใช่
เจฟกับการที่จะต้องมาทำเพลงใหม่จากต้นฉบับเดิมที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยยากไหมครับเจฟหรือยังไง
คือจริงๆครับ
เจฟบอกไปเลย
ไม่ดีเหรอเงี้ย
easy
<laughs> สบายมาก
เวอร์ชันเก่าไม่ไม่ work
ไม่ไม่
ตอนนี้
คือคือจริงๆจริงๆอ่ะเวอร์ชันเก่าก็คือแบบดูเป็นความเป็นมีนแบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบ
อ่า
เออมันไม่มีเพลงที่มันดีกว่าเพลงไหนอ่ะมันมีเพลงที่มันแบบดีต่างกันอะเออมันสวยงามต่างกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราลองมาอยากเล่าในแบบของตัวเองลองเปลี่ยนคอร์ดในแบบที่เราชอบดูซิอะไรเงี้ยว่ามันจะออกมาเป็นไงมันก็ออกมาเป็นความเป็นเจฟแล้วก็บวกกับเสียงพี่โอเต้อะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เพลงนี้มันดูมี depth ดูมีความลึกของเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็สนุกทำงานกับพี่พี่พี่วงมีนก็สนุกมากอะไรเงี้ยครับผม
โปรเจกต์นี้ถูกหยิบยกมากี่เพลงฮะจากเพลงทั้งหมดของวงมี
เออ
สามสิบครับ
ไม่ถึงสามบั้มสามบั้ม
<laughs> คือคือจริงๆ ตอนนี้เราคุยกันเป็น phase ครับ phase แรกตอนนี้จะมีสามเพลงก่อน
ใช่
เออเอ้ยมีสี่เพลง
อ่าสี่เพลง
ใช่ใช่เป็นสี่เพลงแรกแล้วก็
อืม
phase สองเนี่ยตอนนี้เล็งกันไว้สามอยู่ แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติม
ครับ
ใช่
ฟังฟังเหมือนสร้างบ้านเหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่ใช่เรียกว่าเป็นซีซั่นหนึ่งแล้วกันซีซั่นหนึ่งนะ
อ๋อโอเคครับ
ขึ้นขึ้นอยู่กับว่า
ซีซั่นหนึ่ง
feedback ดีไหม
อ่า
เออใช่ครับ
ถ้า feedback ไม่ดีก็ตัดจบซีซั่นหนึ่ง
เออ พอละพอละ
ได้เลยครับ
ไม่แต่ว่าถ้าทุกถ้าถ้าแบบว่าทุกคนช่วยกันฟังช่วยกันแชร์อะไรเงี้ยยอดเยอะๆได้ดีๆคนชอบเราก็เออจะได้มีกำลังใจ
แต่ชอบ
แต่ว่าแต่ว่าเจฟมาแน่นอนว่าไม่มีทางได้ตัดจบหรอก
อ่า
อ่าใช่ครับพีคพีคใช่
เฮ้ยพี่ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณที่หลงกลเข้ามาหาเราด้วยนะฮะ
<laughs> ครับ
มันมันออกไปไม่ทันแล้วสิพี่
<laughs>
ได้ครับได้ครับจริงๆก็เพลงที่เราของวงมีนเลือกมามามาแจมกับเจฟก็คือเพลงความเงียบคือคำตอบนะครับจริงๆก็เป็น
ครับ
อืม
เพลงที่ปล่อยไปแล้วก็เป็น ช่วงก่อนโควิดนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้เอาไม่ค่อยเอาไปเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมาะกับเจฟมากเสียง
อืม ครับ
กับ
อืม
บรรยากาศของเพลงอ่ะต้องลองไปฟังดูครับ
จริงๆบรรยากาศบรรยากาศของตัว เอ็ม วี ตัว เอ็ม วี เนอะเรียกว่า เอ็ม วี ได้ไหม Live Session เนี้ย
อืม
ครับ
มันก็มีความแบบ เอ่อการตีความและมี ความเป็นศิลปะอยู่ในนั้นเลยอ่ะเออก็แบบอยากให้ทุกคนดูตัวของ
อืมอืม
Live Session ด้วยเพราะว่ามันแบบเจ๋งจริงผมเห็น setting แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหเท่มาก อืม
มันมีความพิเศษอะไรมากไปกว่าของเดิมแค่ไหนอะ
โอ้โหแค่แค่เป็นเจฟก็พิเศษครับ
โห
เฮ้ย
จริงๆจริงๆ
<laughs>
แต่ต้องลองฟังเพราะว่าเราได้ฟังเอ่อ
น่าจะไม่เหมือนเดิมเลยอะ
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเลยแล้วก็
ไม่เหมือนเดิมเลยครับ
เอาเอาจริงๆนะผมเป็นคนแต่งเพลงนี้นะผมรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนมันเกิดขึ้นเป็นเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งเลยเออใช่ซึ่งซึ่งซึ่งมันดีมากมันเหมือนกับว่าเอ่อตอนที่เราปรึกษากับทาง
อืม
Warner ครับเขาผมก็บอกว่าเพลงนี้คิดว่าน่าจะเหมาะ แต่ก็เราแค่คิดว่าน้องเขาน่าจะสื่อสารออกมาได้ดี
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาจะพาไปทางไหนอะไรเงี้ยนะเออแต่พอแบบได้ฟัง demo ที่น้องส่งมา แล้วก็ได้ฟังเสียงที่น้องร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกเลยว่าเออนี่มันแบบผมมันไปเหมือนแบบว่าอีก
เจฟพาไปอังกฤษอ่ะ
<laughs> ใช่เหมือนมันพาไปอีกโลกหนึ่งที่ที่มันไกลกว่าที่เราจินตนาการไว้ ซึ่งซึ่งในฐานะคนแต่งก็ดีใจมากๆครับผมใช่
ครับ
สำหรับเพลงนี้อะค่ะก่อนแบบมีตัวเลือกเดียวเลยไหมว่าต้องเป็นเจฟ
โอ้ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าก็จริง ๆ เราเผื่อใจ
เผื่อใจ
เยอะเหมือนกัน
เรียกว่าเรื่องเผื่อใจ
เราไม่คิดว่าเขาจะหลงกลเข้ามา
ไม่เพราะเพราะเพราะตอนนั้นนะก็ต้องบอกว่าคือดูเราเปิดดูแบบคิวงานเจฟไปแหละ
อืม
เราก็คิดว่าเอ๊ะน้องจะมีเวลานอนหรือเปล่านะ
ต้องลองอ่ะต้องลอง
ความจริงก็คือไม่มี
ชัดเจน
เออใช่ ซึ่งต้องขอบคุณมากขอบคุณเจฟแล้วก็ขอบคุณวอร์เนอร์ด้วยนะครับ ใช่ที่แบบว่า arrange ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับผม
ต้องถามเจฟว่าแบบความรู้สึกแรกที่แบบว่าทางมีนชวนนะคะ
จริงๆจริงๆก็แบบตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเราก็จริง ๆ ตอนแรกพี่ๆเขาจะแบบ arrange ให้อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า อืมดีไหมนะ เพราะว่าจริงๆไทม์ไลน์มันค่อนข้างแน่นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบบถ้าได้ร่วมงานกับพี่ๆวงมีนทั้งทีอ่ะอยากจะแบบทำอะไรที่มันใหม่จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอขอ arrange ใหม่หมดเลยแล้วกันเออแล้วก็แบบเอาความเป็นมีนบวกกับความเป็นเจฟออกมาอยากแบบสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมามากกว่าอะไรเงี้ยอืม
อันนี้คือเสร็จกันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเห็นว่ามันนี้มีถ่าย
โอ้ใช่ วันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับ
โปรเจกต์
เหลือ
เรียบร้อยแล้วครับจบแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ซีซั่นหนึ่ง
เออ
ก็ต้องเรียกว่าแต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะว่ามันเหลือตัดต่อนิดหน่อยอ่าใช่แต่ว่า
อ๋อ
Post
ถ่ายเสร็จแล้ว
Production
อืมใช่ใช่ก็ไกลคอร์ดครับไกลคอร์ด
จะได้ดูวันที่ ยี่สิบสี่
อืมเดือน
ครับผม
สิง
สิงหาคม
ปีหน้า
อ่านี่คือ
นานไป
ปีที่แล้ว
เอาไมกดดันคนทำงานแหละตัดไม่ทันนะครับ
แล้วคาดหวังให้กับกระแสตอบรับอย่างอย่างอย่างเจฟว่าเขามีแฟนคลับอย่างวงนี้ก็มีแฟนคลับของวงมีนเนี่ยแล้วการที่แบบว่าแฟนคลับทั้งสองฝ่ายจะต้องมารวมกันเลย
จริงๆจริง ๆ แค่ตัวงานเราเรา happy มากแล้วอ่ะคือตอนที่ฟังกันอ่ะเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าโหมันมันดีมากเลยที่ที่เหมือนเพลงมันได้แบบเหมือนที่พัดบอกครับว่ามันไปอีกที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
อืม
แค่ฟังกันเนี้ยสี่ห้าคน
ใช่ แค่ได้
ก็ฟินแล้ว
ได้เห็นมันเกิดมา ผมรู้สึกว่ามันสำเร็จตรงนั้นแล้วนะ
จริง
แต่ว่าที่เหลือสำหรับว่าถ้าเกิดมีคนชอบเหมือนกับเรามากๆผมว่านั่นกำไรละ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อืม
เจฟนี่คือมาร้องอย่างเดียวหรือว่ามาทำอะไรด้วย
โอ้ยเจฟก็คือ produce ใหม่เลย
เออมามาร้องแล้วก็มารื้อนะฮะ
จริงครับ
ใช่ใช่
น่าจะเป็นอันใหม่เลย
ครับมันก็คือมันก็จะแบบมีดนตรีใหม่ครับผมแล้วก็จะเป็นท่อนเพลงที่ไม่มีอยู่ใน
อ่าใช่ใช่
ของเก่า
ที่ท่อนพิเศษด้วย
เขียนขึ้นมาใหม่
ใช่
สำหรับเวอร์ชันนี้โดยเฉพาะ
ซึ่งเจฟเขียนหน้าห้องอัดเลยนะครับอ่านี่ขอบอกไว้
ใช่ครับผม
คือเราอนุญาตให้เขาดื้อเลย
ใช่ครับ
เต็มเต็ม
โอ้เรา happy มากครับที่เขาได้
ดีใจ มาก
เรียกว่าเอาหรือบางทีมันอาจจะฟังดูไม่ดีไหมเราเหมือนเหมือนเขาสร้างใหม่แล้วกันเออเหมือนเขาสร้างขึ้นมาใหม่อีกอีกที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยนะเออซึ่งเราดีใจมากนะครับแล้วก็ท่อนที่น้องแต่งขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็แบบฟังตั้งแต่ก่อนคือคือน้องอะมาถึงวันนั้นใช่ไหมแล้วก็สิ่งแรกที่เขาทำก็คือกางเกิดคอมกับแบบว่า มือถือขึ้นมาแล้วก็นั่งแบบว่าจดจดเขียนเนื้อเพลงเพลง
เขียน
<coughs> ว่าแบบเอ้ยมีพอดพอดอยู่ในหัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า
จริงๆลืม
เออ
แต่งมาที่บ้านเอาแต่งหน้า
แล้วตอนแรกเราก็ฟังอยู่ว่าเอ้ยอันนี้อันนี้คือเพลงใหม่เหรอเปล่าอ๋อเปล่าครับเพลงนี้ <laughs> ใช่ซึ่งก็เกิดเป็นอะไรใหม่ๆ ซึ่งเจ๋งมากเจ๋งมากใช่
จักรวาลของเจฟกับของมีนนี่เข้ากันได้นะ
โหมันมันมันไปด้วยกันอย่างไม่น่าเชื่อครับใช่ซึ่งซึ่งเราก็ดีใจนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาเจ๋งขนาดนี้ แต่มันออกมาเจ๋งขนาดนี้ก็ดีใจมากๆครับใช่
พูดขนาดนี้แล้วน่าไม่น่าจะจบแค่นี้แล้วไหมอะการทำงานร่วมกันขนาดนี้
ครับเดี๋ยว feat กินกันอีกประมาณหนึ่งอัลบั้ม
หนึ่งอัลบั้มเลยเหรอ
อาจจะมีครับต้องรอติดตามดู
ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วอย่างเจฟเนี่ยแบบพี่ๆชมขนาดนี้แล้วอะ
ครับ
เออออกสื่อขนาดนี้แล้วยังไงบ้าง
ครับ จริง ๆ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายแค่โปรเจกต์เดียวแล้วมี
อีกโปรเจกต์หนึ่งด้วย
ก็คือเป็นโปรเจกต์เพลงที่เป็นเพลงซิงเกิลห้าของเจฟครับผม ซึ่งพี่ๆวงมีนก็คือ arrange ใหม่หมดเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห ออกมาเป็นแบบเออแบบ way ที่เราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะออกไปเป็น way นั้น แล้วก็อยากรู้ตอนตอนที่แบบอัดรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปเล่นสดดีกว่ามันมากเลยเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเป็นวงมีนแล้วมันมีความเป็นเสน่ห์ของวงมีนที่แบบหาจากที่อื่นไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออดีใจที่วันหนึ่งเรา แบบมีคนแบบก็คือแบบศิลปินที่ชอบอะไรเงี้ยเอาเพลงเราไป arrange ใหม่เลยแบบของเขาอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวรอฟังกันดูว่าเป็นไง
ต้องบอกว่าเรามาปู้ยี่ปู้ยำนะประมาณนึง
คืออย่างนี้คือเจฟพาเราไปอังกฤษเราพาเจฟกลับมากรุงเทพ
อย่างนี้การที่เห็นทั้งทั้งอ่าวีนแล้วก็เจฟบนเวทีนี่คือไม่เกินฝันของแฟนๆใช่ไหม
โอ้
อ่า
ใครจะตอบได้ล่ะทีนี้ หันมองกันเลิ่กลั่กเลยทีนี้
ถ่ายงานงานงานจ้างเหรอครับ ได้ครับ
เรายินดีครับ
เอาผู้จัดก็แล้วแต่เลยครับได้ครับ
อยากไปมากครับทุกที่เลย
รับงานนี่แหละ
ฝาก
ให้ฝากเลย
ฝาก
ครับ
ฝากครับอ่ะฝากก่อนเลยครับเจฟ
ครับฮะก็ฝากนะฮะโปรเจกต์ Play with Me นะครับผมซึ่งก็จะมีศิลปินอีกหลายท่านเนาะนะครับผมแล้วก็ฝากของโปรเจกต์ของเจฟเองนะครับผมก็คือจะเป็นเพลงที่ชื่อว่าความเงียบคือคำตอบนะครับผมซึ่งก็เป็นการ arrange ใหม่จากพี่ๆวงมีนนะครับผมแล้วก็เอ่อมีการถ่าย live session ที่แบบเจ๋งมากๆ อยากให้ทุกคนแบบไปลองดูรับชมรับฟังกันได้คือเจ๋งจริงๆนะครับผมแล้วก็เอ่อมีโปรเจกต์ที่เป็นซิงเกิลของเจฟนะครับผมซึ่งพี่ๆวงมีนครับ
อืม
ต่อเลยฮะ
ก็เป็นซิงเกิลที่ห้าครับของของเจฟที่เราได้มีได้มีโอกาสได้มา arrange นะครับ
ครับ
ใช่ ก็จะเกิดเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับซึ่งเอ่อเจฟเองก็ได้มาร้องในเวอร์ชั่นใหม่นี้ด้วย
ใช่
แล้วก็เหมือนกับแบบว่าจะได้ฟังแบบเจฟในอีกหลาย ๆ มุมที่อาจจะไม่เคยได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะใช่
ครับ มีวากด้วย
มันโหดขนาดนั้นเลย
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเข้าใจแล้ว
Welcome to Star Society.